ครับนี่นะฮะ ป่าท่องโก๋ที่ร้านโกปี้สมบัตินะฮะ คึกคักตั้งแต่เช้านะฮะนี่เป็นร้านที่ขายดีมากนะอยู่ที่หน้าตลาดสดเทศบาลเมืองตรังนะฮะนี่แผนกผลิตนะฮะ นี่ อ๋ออันนี้มีแบบเส้นด้วยนะนี่ นี่นะป่าท่องโก๋ใหญ่มากนะเนี่ย จัมโบ้เลยนะ
น้องชาย
นี่
น้องชายกุ้งเหรอ
นี่นะก็ มีไฟไม่หยุดเลยนะฮะไม่หยุดทั้งวันเลย เขาบอกว่าเย็นๆคนเยอะใช่ไหมเนี่ย
ค่ะคนเยอะเย็นๆค่ะ
เย็นๆเนี่ยตั้งแต่เช้านะยันเย็นนะนี่
นี่คนสวย
นี่นะร้านนะ คนเยอะตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะ ถ้าใครมาที่ตรังเนี่ยแวะที่ตลาดสดนะ จะมี ร้านป่าท่องโก๋ชื่อว่า นี่นะ ชื่อร้านนะ โกปี้สมบัตินะ นี่นะอยู่หน้าตลาดเลยนะ เย็นเย็นนี่โต๊ะวางเรียงเลยตรงนี้นะ นี่นะนี่พนักงานก็ นอกจากที่จะเป็นป่าท่องโก๋แล้วก็จะมี ติ่มซำฮะตรังนี่ต้องบอกต้องยอมรับเลยว่าเกือบทุกร้านเลยนะอาหารยามเช้าเนี่ย จะมีติ่มซำฮะเกือบทุกร้านเลยนี่ฮะลูกค้านะ อ่าเป็นคนตรังหรือว่าคนที่ไหนฮะ คนตรังเหรอแล้วมากินบ่อยไหมตรงเนี้ย เด้อ เออบ้านอยู่อำเภออะไรเนี่ย อ๋อนี่มาจากปะเหลียนฮะ ปะเหลียนนี่ส่วนใหญ่นี่จะเป็นชาวไทยมุสลิมนะฮะ หนูเป็นมุสลิมป่ะฮะ อ๋อ เมื่อวานแล้วก็ไปที่โรงเรียนปะเหลียนอยู่นะ นี่ตลาดอยู่ตลอดเนี่ยนะ ครับมาเมืองตรังถ้าอยากจะกินป่าท่องโก๋อร่อยอร่อยชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะ นี่ใหญ่ๆแบบนี้ต้องมาที่ร้าน โกปี้สมบัติฮะอยู่หน้าตลาดสด ในเทศบาลนครตรังครับ